คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงของผู้เล่นเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม น้องๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ดูอย่างเดียวเด้อ สวัสดีครับ อยู่กับผมกิ้งก่าสล็อตเช่นเดิมเด้อสำหรับวันนี้นะฮะผมอยู่ที่หน้าเกม ROMA นะฮะอ่ะ ROMA เนี่ยจัดกันหน่อยดิมีงบที่ หนึ่งพัน บาทนะฮะผมจะ bet ที่เท่าไหร่ดีทุกคน ผมถามใครเนี่ย bet ที่ สามสิบ บาทแล้วกันนะฮะแตกไม่แตกค่อยว่ากันเด้อวันนี้ ค่อยๆเล่นนะฮะไม่รีบไม่ร้อนเด้อเดี๋ยวเปิด auto ก่อนนะฮะ โตเทอร์โบไป วันนี้นะฮะมันจะเป็นยังไงฮะโอ้โหสิบบาทนะฮะไหลดิโอ้โหไม่ไหลทุกคนอืม ใครที่อยากเห็นผมเล่นเกมอะไรนะฮะสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยเด้ออยากเห็นเกมอะไรนะฮะสามารถคอมเมนต์ได้นะฮะผมอ่านทุกคอมเมนต์นะฮะเออไม่ใช่ว่าจะทิ้งน้องๆหนูๆไปเด้อพี่ยังอยู่นะฮะพี่ไม่ไปไหนหรอกเออ มาดูกันในเกมต่อดีกว่าทุกคน โควิดช่วงนี้ก็เยอะก็ซะเหลือเกินทุกคน อืมน่าเบื่อจริงๆเลยไอ้รัฐบาลเนี่ย <laughs> มาเอ้ยเออ ยังไงต่อ เฮ้ยกลวยไม่ได้เหรอวะเอออย่างนั้นดิลูก อือหือไม่ได้ฮะ ไป เออสวย องุ่นโอ้โหองุ่นเป็นแถว องุ่นอย่างนี้กลวย กระบวยเหรอกูเรียกกลวยหรือกระบวยนี่ โอ้โหไม่แถมเลยวะจะสี่ combo แล้วทุกคน ROMA เนี่ยสี่ combo ปุ๊บมันขึ้นแบบมันเข้าแบบ free spin ให้ฟรีเลยนะชอบชอบชอบตรงนี้แหละอือองุ่น ต่อดิโอ้โหกลวยไม่ลงสามวะมีวายมาช่วยนะตอนนี้ ตอนนี้ล่ะอืม หรือจะขโบนัสไปเลยเหรอทุกคนโบนัสดิ โอ้โห เก็บเล็กเก็บน้อยไปก่อนนะฮะ ได้เยอะได้น้อยก็แล้วแต่อะทุกคนอืม เฮ้ยอืมไม่มาฮะ โอ้ ยังไงอะโอ้โหโบนัสมาตัวเดียว ชอบมาตัวเดียวว่ะโบนัสเนี่ย เฮ้ย สวย องุ่นดิ องุ่นไม่ได้เหรอลายนี้ อืมแจม ตอนนี้ลูก ตอนนี้ โอ้โหอากวยไม่มีว่ะไอ้อากวยไม่มีอากวยไม่มีสามมันไม่ลงสามอากวย อืมแจมไม่มาเฮียอะไรเลยคราวนี้ เออ เน้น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 ไอ้เฮียกูพูดอะไรของกูวะเนี่ย โอ้โห ได้เท่าไหร่เมื่อกี้เจ็ดสิบเหรอ โอ้โหมาเน้นเน้นเจ๊ ไปแล้วช่วงนี้ไปแล้วทุกคน ดูกันยาวๆฮะ องุ่น โล่หนึ่งไอ้มีดมีดไอ้มีดไอ้มีดเออแจมโล่หนึ่ง โอ้โหโล่แม่งคนละฟากเลยคราวนี้ ไงสิ ดอกเดียวเอง เกมนี้นะฮะผมบอกเลยว่าถือว่าแตกดีมากนะ มันเป็นแบบว่าเวลา bonus time มันแบบบ่อยมากทุกคน แต่ผมไม่บอกหรอกว่ามันจะมาช่วงไหนนะฮะ มันมันคาดเดายากเหมือนกันอะทุกคน ไอ้ไอ้ bonus time เนี่ย มันแล้วแต่เขาจะแบบจัดกิจกรรมด้วยทุกคน มันอาจมันจะมันต้องมีอ่ะ เออใช่ เพราะว่าผมเคยเห็นว่ากิจกรรมตามหน้าเว็บของเขาอะพี่ มันมีประมาณว่า อ่าเอาเอา free spin แล้วกูกูฝอยที่อะไรนี่ มันมีประมาณว่ามันจะชอบบอกว่าเออโบนัสสองชั่วโมงนะ อะไรอย่างเงี้ยทุกคนไป เออ หมด สี่ free spin จะได้อะไรไหมเนาะ ได้มาสองร้อยยี่สิบบาทแล้วนะฮะ งบเราไม่ใช่ทุนเราก็ขึ้นขึ้นลงลงนี่แหละทุกคน เอาดิโล่โล่ตันนะเมื่อกี้ มาสองร้อยสิบบาทนะฮะ ต่อดิ ต่อ องุ่นต่อ แจมองุ่นไม่ได้เหรอ เออ หมด อืม เท่าไหร่อ่ะทุกคน อืม สี่ร้อยหกสิบบาทนะฮะ เบาๆไปฮะ ได้มาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะฮะ ย้ำอีกนิดนึงดิ เตรียมกด เตรียมกดพอ พอ โอเค โอเคนะครับ ถือว่าเท่าทุนนะฮะ ได้กำไรมาสิบบาทเท่านั้นทุกคน พอหอมปากหอมคอเนาะทุกคนเนาะ เมื่อกี้น่าจะถอนเนาะได้ตั้งร้อยกว่าบาทนะ ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ ไม่เป็นไรนะฮะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะฮะ ดูทรงเราจะไม่ได้นะฮะ ก็เลยเบรกก่อนนะฮะ อ่ะ อย่าไปฝืนนะฮะ โอเคนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด ซับสไครบ์ ให้กับกิ้งก่าสล็อตด้วยเด้อ แล้วเจอกันในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ